สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกดวงของไพ่ทาโร่กับอะไรก็อร่อยเข้าสู่ช่อง YouTube Channel นะคะ แม่หมอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ไพ่ทาโร่กับอะไรก็อร่อย และช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Instagram ดูดวง everyday หรือไพ่ทาโร่กับอะไรก็อร่อย และยังอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Line Official ค่ะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาทำนายดวงด้านการงานของชาวราศีมิถุนค่ะ ในเดือนเกิดเดือนมิถุนายน 2565 นี้ ดวงการงานของคุณจะเป็นอย่างไรไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยค่ะไพ่ใบที่1นะคะ คุณได้ไพ่2ถ้วยค่ะไพ่ใบที่2นะคะ คุณได้ไพ่5เหรียญค่ะ และไพ่ใบที่3ค่ะ คุณได้ไพ่9ถ้วยนั่นเองค่ะ ในเดือนนี้ชาวราศีมิถุนหรือชาวราศีเมถุนค่ะ บอกได้เลยว่าดวงการงานของคุณนะคะ จะได้รับการสนับสนุนค่ะ จากคนรัก จะได้รับการสนับสนุนจากมิตรภาพดีๆ ในที่ทำงาน บอกได้เลยว่าเดือนนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องน่าปวดหัวค่ะ ได้ไพ่5เหรียญค่ะ หมายถึงงานที่ค้างค้าง งานที่ต้องสะสาง หรือบางทีค่ะตัวคุณเองนะคะ จะต้องเป็นคนที่ไปแก้ไขในสิ่งที่คนอื่นทำผิดพลาดนั่นเองค่ะ และไพ่ใบที่3ได้ไพ่9ถ้วยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดือนนี้คุณจะสามารถจัดการงานที่ค้างค้าง งานที่ต้องไปแก้ไขแทนคนอื่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเข้มแข็งไว้นะคะ และสรุปดวงโดยรวมเลย ชาวราศีมิถุนค่ะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักหรือมิตรภาพดีๆจากคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานตอนนี้เป็นมิตรมากๆค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ไปสะสางงานค้างๆงานที่คนอื่นทำไม่ดีเอาไว้เราต้องไปจัดการแก้ไข แต่มันจะประสบความสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดีมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนคนไหนนะคะ ที่อยากให้คลิปนี้เป็นคำทำนายของคุณ ให้พิมพ์น้อมรับคำทำนายมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ